Let's go.
เอาละครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมครับ Real Life Gamer นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม hon ครับ คิดถึงครับ คิดถึงก็เลยมาเล่น mid war นะครับ เกม hon ก็ต้องคิดถึง mid war ครับ เสน่ห์ของมันครับ ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆ ถ้าคิดถึงด้วยกันก็กลับมาเล่นด้วยกันได้นะครับ เพื่อความมันครับ โอเค เดี๋ยวเจอในคลิปเลยกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ผมเล่นเป็น mad man ครับ เห็นเขาว่าโหดโหดรักโหดหนาก็ลองกลับมาเล่นดูครับ ลองเล่นดูเพื่อความสนุก โอเค อัพ skill สองนะครับผม อัพเป็น skill สองฝั่งผมก็มี มีอัสอาร์มครับ มี mad man ครับ Pyromancer ครับ ฟินเบสวูดแล้วก็มีเอเวอร์วาเดนครับ ฝั่งนู้นก็มีอะไรเนี่ยดีไฟเออร์ดีไฟเออร์มีแคลง มี อะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย เออช่างเหอะ <laughs> มีแล้วมีอาร์เทลี่ครับ แล้วก็มีคอร์รัปเต็ดครับ ตัวนี้ชื่ออะไร Gladiator อ่า ไม่ได้เล่นนานครับลืมครับ ออกอะไรดีวะ ออกอะไรดีนอ นี่ไง ไป ไป ลุย ฝั่งผมมี carry เยอะนะครับ โอ้เป็นสาย carry เป็นไงล่ะ ไม่มีกลัวบอกเลย mid เล mid war เนี่ย carry เนี่ย ไม่มีกลัว อ่ะ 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 เฮ้ยอาร์เทลี่เว้ย เฮ้ย กลัวอาร์เทลี่แต่ว่าอุ้ยทำไมเลือดลดแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเอง โอ้ ป๊าบลัดคีฟ กินต้นไม้ก่อนโดยไว <laughs> สาย carry บางๆ น่ารักน่ารัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อุ้ย splash ด้วย อ๋อ โดน splash นี่เอง แล้วเราจะได้เวลไหมเนี่ย อาร์เทลี่ก็มี อ๋ออ๋อยก ยก ลัดคลิปครับ ลัดคลิปก่อน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งใจร้อนเด้ อย่าเพิ่งบอกกันเด้ เอ่อ ซื้อเป็นบัตรชาลิตก่อนนะครับ ได้ใช้ skill บ่อยๆ เฮ้ย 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 โอ้แย่ว่ะ ไม่มีตัวแท้งไม่มีตัวอะไรเลย โอ้ยลัดคลิปก็ผิด โอเค โอ้เลือดมาส่งด่วนๆไม่ไหวแล้ว บาดเจ็บสาหัส เฮ้ย จะโหดไหมเนี่ย จะได้เลทไหมเนี่ย เทลลี่นี่ก็เฟี้ยวเงาะจริงๆ รู้สึกว่าจะแย่ครับโอ้ยโดนด้วยอ่ะ สไลด์แม่งกันเลยฮะ โอ้ยโดนตอดโดนตอดโดนตรงโดนตอด ค่อนข้างเจ็บหนักเจ็บปางตายเจ็บสาหัส โอ้ยไม่ทันว่ะเพื่อนโทษที โอ้ย ขอโทษเว้ย เอ้ยแข็งแข็งต้องการอ่ะแข็ง โอ้ยแย่ว่ะแย่แย่ งานนี้มีมีเหลืองแน่มีมีเหลืองแน่แน่ โอ้โหคลิปมึงอ่ะแบบ เฮ้ยโดนว่ะโดนโดนโดนเฮ้ยโดนเฮ้ยช่วยด้วย นี่ไงนี่ไงทำสดทำเซียนเหมือนเรียนมา มาแต่นั่นน่ะ มะนาวหมดใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ซื้อของอยู่เว้ย เอาเป็น ต้นไม้มากินเอามาแทะเอาไปก่อนไปทางชีวิตไปก่อนครับ โอเคโอเค เฮ้ยเลือดเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้ว กลับบ้านดีไหมเนี่ย เอาดิ แหม่สถานการณ์ค่อนข้างจะแย่ แทะต้นไม้ ไปวันๆ เออเออเออโยกหลบไม่ทันโอ้ skill แบบระยะไกลค่อนข้างเยอะครับทีนู้นแบบโอ้ตอดค่อนข้างรัว อ๋ออีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอ่ะคุณเธอ อ่าฮะหลบทันหลบทันบอกเลย โอ้ไม่ทันบอลรอบนี้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยรัดคลิปค่อนข้างแม่นเลย เออเฮ้ยขอโทษด้วยโอ้อโดเอ้ย แรงจริงๆ skill ระยะไกลของเขา เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาดิเอาดิเพื่อนโดเพื่อนไม่เอาอ่ะเพื่อนไม่ขึ้นเพื่อนไม่บวกไม่ เพื่อนไม่ทำอะไรเลยอ่ะเพื่อน เฮ้ยโดนเว้ย เอาดิเพื่อนบวกเลยเพื่อนจังหวะนี้โมโต้ถั่วเหลืองไปเลยโอ้ยอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นเงี้ย ลมเสียครับ หัวค่อนข้างร้อน โอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่กลับเว้ยมันไม่กลับเว้ยเด็กมันวอนเว้ย นี่ไงเด็กมันวอน เกา เกาบอกเลยเกาจังหวะนี้เกา double kill ไปดิ Double kill ไปดิ นี่ไงรัดคลิปแม่นอะ บวกไปเลยอย่าไปกลัวเกรง โอ้ยหลบหลบเอออย่างเงี้ยต้องงี้ดิ เกาเกาเกากูเกาเลยกูเกาเลยจังหวะนี้กูบอกเลยกูเกากูเกากูกูเกา เฮ้ยเฮ้ยจะตายไหมเนี่ยกลับบ้านดีกว่าครับ <laughs> skill ระยะไกลของเขาค่อนข้างเยอะนะครับต้อง save save หน่อย โอเคได้อยู่ได้อยู่สิบต่อแปดด้วย โอเคครับโอเคครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเกรง mid war มีเสน่ห์ของมันนะครับคือการบวกกันรัวๆเนี่ยแหละ เป็นเสน่ห์ของมันเลย ผมค่อนข้างจะติดใจเลยไม่ได้คิดถึงไม่ได้เล่นนาน นี่ไงนี่ไง mad man mad man มาแล้ว นี่ไงเพื่อนเราช่วยแล้ว หลบเพื่อนโอ้ไม่หลบเพื่อน มาเด้ ไงล่ะขยะดิขยะดิกลัวดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด็กมันวอนเนี่ยเด็กมันวอนเนี่ยเด็กมันวอนเนี่ยเอาหน่อยเว้ยเพื่อนเอาหน่อยเว้ยอุ้ยโดนโดนยกเว้ย การท่าเรือมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด็กมันวอนเด็กมันวอนเว้ยเด็กมันวอนเว้ย ดิฟดิฟดิฟโตเกียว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 ดิฟ อ้าฮะ บอกเลยเนี่ยโตเกียวดิฟ โอ้ยรอดได้ไงเนี่ย <laughs> กลับบ้านด่วนๆไปหาหมอ ต้องการคนรักษา วันนี้ผม stream Dead by Daylight ไปแล้วนะครับแต่ว่าแบบ ผมยังไม่ชอบอ่ะผมเลยไม่ลง ขอเป็นคลิปที่ชอบกันดีกว่าครับค่อยลง เฮ้ยเฮ้ยมาถึงนี่เหรอวะ นี่ไงนี่ไงคือเด็กมันวอนเด็กมันเด็กวอนเด็กมันวอนได้หมดอ่ะผมได้หมดโอ้ตายว่ะ เออนั่นแหละเพื่อนแก้แค้นให้เราด้วย โอ้โอ้โหแย่ว่ะแย่ ยังไม่กงไม่กลับยังไม่กงไม่กลับ ได้ในบ้านเลยไหมเนี่ยได้ในบ้านเลยดีไหมได้ในบ้านเลยดีไหมได้ในบ้านเลยโอ้เจ็บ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 เว้ยขอโทษขอโทษด้วยเพื่อน อุ้ยอุ้ยสดเกินไปไหมเธอ โอ้รู้สึกว่าจะ ตามล่าสุดสุดสุดขั้วโลกขั้วเหนือขั้วใต้เลยครับ บอกเลยไม่ได้กินหรอกเราไว อ่ะเบอร์เซิร์กมาเลยจังหวะนี้ เกายับเกายับ damage ก็โดนยับยับ เฮ้ยเลือดรีไว้เว้ย ไปแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย มาดีโนนไดมงไดป้อมดีไนดีไนวอร์ด นี่ไงนี่ไงคืออย่างนี้ไงคืออย่างนี้ไงเกายับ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 ดิเกาดิเกาดิคลิปอยากเอาคลิปดิ โอ้ย ตัวแทงครับตอนนี้กลายเป็นตัวแทงไปโดยปริยายแล้วครับ เออวาเดนไปเก็บดิวาเดนไปเก็บดิน้องๆวาเดนไปเก็บดี เขาบอกให้วาเดนไปเก็บดี ใช่ใช่ใช่น้องพูดถูกครับน้องพูดถูก เห็นไหมครับเพื่อนๆเราต้องเราต้องแบบคุยกับเด็กๆดีๆครับ เด็กๆแบบน่ารักสมัยเด็กน่ารักออกเป็น อะไรดีเนาะเดี๋ยวค่อยออกดีกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยปักวงปักวอร์ดมาก็ได้เพื่อน โอเคซื้อให้ก็ได้ โบ วอร์ดค่อนข้างสำคัญนะครับน้องๆถ้าอยากชนะนะครับปักวอร์ดครับชนะแน่ อะไรเป็นไงล่ะกลัวดิ จะยกจะยกจะยกรู้เลย อ่ะนั่นนั่นเอาดิเอาดิเอาดิเอานี่นี่นี่เกาเกายับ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  เกายับเกายับผมบวกไม่ไม่หยุดครับไม่มีการถอยครับ ไม่มีการถอยจังหวะนี้ ออกเป็น อะไรดีนอคอนตันดีกว่าคอนตันกันดีกว่าครับ คอนตันเอามาเกาแบบสตันสตรงสตัน โอเคทีมเราค่อนข้างได้เปรียบนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าสถานการณ์ค่อนข้างดีเยี่ยมเลย นี่ไงนี่ไงคือ กวนไงกวนนะโยกหลบโยกหลบ ไหนๆก็ตายแล้วอุ้ยเออ ไหนๆก็ตายแล้ว เฮ้ยออกอะไรวะคอนตัน ช่างครับ ช่างมันฉันไม่แคร์ score kill อาจจะน้อยแต่ว่าประโยชน์มันเยอะ วับลงโดยด่วน นี่ไงนี่ไงเด็กมันวอนด้วยเด็กมันวอนโอ้ยเกาเกาคลิปอยู่มัวแต่เกาคลิป เการัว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  เกาในบ้าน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  บอดี้ดีโลโอ้โหอย่างเฟี้ยวเงาะ บอกเลยครับจังหวะนี้เฝ้าเกา เอ้ยอึ๊บใบใบกูใบกูใบกูเหรอใบกูเหรอใบกูเหรอกูเจ็บนะเว้ย เฮ้ยโดนใบโดนใบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดิฟดิฟโอ้ยลมเสีย แก้แค้นให้เราด้วยเพื่อน ได้ยับครับ mid war ครับเสน่ห์ครับต้องเอาเสน่ห์มันกลับมา เออนั่นแหละไปบวกกันในบ้านเลยนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนทำงั้นแหละถูกต้องเพื่อนไพโลโหไพโลโหดโหดโหดมาก ไพโลไพโลยิงสดก็เชื่อเบื่อทวงเลยด้วย แข็งแข็งทำอะไรล่ะแข็ง เออเออ แง่เกาเกายับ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  เกายับเกายับเกายับบอกเลยจังหวะนี้โอ้ยกกูด้วย นี่ไง โดดโดดเกาดิเกาดิเกาดิแหม ลมเสีย นี่ไงเกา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  เอาดิ บวกยับครับ โอ้ assist ไปยี่สิบสองแล้วจังหวะนี้ โอ้ assist ค่อนข้างเยอะเลย เนี่ยไอตัวเนี้ยอุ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 ้ยขอโทษด้วยขอโทษด้วย มาเอาตายแล้วอ่ะ โอ้ มาดิ ลงมาดิ ลงมาดิ นี่ไงเจอเจอเจอเหยื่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 อ อุสะทงสะท้อนไม่สนอ่ะไม่สนอ่ะไม่สนอ่ะ ไม่สนอ่ะไม่สนไม่สนไม่สนติดสตงสตันสตงสตันสตงสตันโอ้ย ใส่ยับครับอย่าไปกลัว บุกเลยเพื่อน คาถาฟ้าครับแหมกำลังยอดฮิตคาถาฟ้า เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ โอ้ไม่นะเพื่อนเพื่อน ไอเซ่ เอ้ยช่วยเพื่อนด่วนช่วยเพื่อนด่วนช่วยเพื่อนด่วนมาแล้วครับ mad man สุดโหดสุดโหดสุดเฟี้ยวข้าวเหนียวติดฟันข้าวเหนียวติดฟันโอ้ยกูโดนคนเดียวเลยเพื่อน มึงก็ได้มึงก็ได้ใครก็ได้ใครโอ้ยหน้าหน้าหน้าขัด จังหวะนี้หน้าขัดไปเลย น้องๆเล่น mid war ก็มันต้องบวกกันอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเสน่ห์ของมันคือมันเป็นเอกลักษณ์ของ mid war ครับ ผมเลยหัดเล่น hon ใหม่ๆผมก็เล่น mid war นี่แหละครับ สนุกดีครับ เนี่ยบวกบวกยับ ช่วยเพื่อนโดยด่วน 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 เกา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 ด้วยความไว เกาด้วยความไว บอกเลย ด้วยความไว ใครก็ได้บอกเลย ไม่ไม่เออเอ้ยเออแรงแรงบอกเลยของพี่แรงน้อง ของของพี่แรง หายตัวเข้าไป ตัวหลังตัวหลังสด มึงสด มึงมึงมึง อุ้ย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  นี่ไงนี่ไงโอ้ยกดท่าหนึ่งไม่ทัน อ่า assist เยอะครับ <laughs> เน้นบวกครับบวกยับยับ เด็กๆชอบความมันไงคือเด็กๆชอบความความเถื่อนความดิบ ไม่เอาแล้วเนี่ยจอคาถาฟ้าเนี่ย คาถาฟ้าอยู่ตรงไหน ขาดอีกหนึ่งอย่าง นี่ไงไปเอาตัวนี้เลย ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนติดสตันนะติดสตันนะดิ มาคาถาฟ้าแล้วครับ มาลงมาอีกแน่ลงมาอีกแน่แน่ เอาอยู่ข้างล่าง นี่ไง รถม้าเหรอรถม้าลำปงลำปางลำปงลำปางติดสตงสตัน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหรือลัดเพื่อน ปิดเกมก็ปิดเกม เกาเกาสะทงสะท้อนก็ไม่สนน่ะ บอกเลย โอ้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 เจ๊โอ้เจ๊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  เอ้ยเดี๋ยวเล่เดี๋ยวเล่ โอ้ย นี่ไงโอ้ skill ผิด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  บอกเลยพี่เนี่ยโตเกียวดิฟน้อง อะไรอะไรของคุณแข้งอะไรของคุณแข้งคุณแข้งคุณแข้งแข้งเกาครับตายแล้วเกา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 เกายันบ่อครับเกายันบ่อเกายันบ่อบอกเลยบอกเลย ก็บอกเลยบอกเลยจังหวะนี้ผมโหดถึงบ่อครับ โอ้โหถึงบ่อโหดถึงบ่อครับ มา โอ้มันเลยทีเดียวเชียวครับ โอ้ mid war ครับ สนุกมากๆเลยครับ กลับมาเล่นด้วยความคิดถึง เพื่อนๆกลับมาเล่นกันได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นกับผมก็ได้ ทักกันมาเลยทักชวนกันมาเลย โอเคครับ วันนี้ก็ขอกลับลาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วย เรียวไลฟ์เกมเมอร์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย วู้ฮู้
Let's go.